สวัสดีค่ะ มีหลายคอมเมนต์นะคะ ที่คอมเมนต์ว่าส่งไม่เคยผ่านเลย แล้วก็โดน reject บ้างแหละ คือไม่รู้จะทำยังไงส่งไม่เคยผ่านนะคะ คือเราขอบอกว่าอันเนี้ยก็เป็นการส่งงานภาพขายเนาะ ปกติเราจะส่งแต่เวกเตอร์นะคะ ถ้าทุกคนเห็นเนาะ ทีเนี้ยพอส่งภาพเราเคยส่งแล้วรอบนึงนะคะ ก็ไม่ผ่าน ทีนี้เราก็เลยโอเคลองส่ง 4 ภาพ ปรากฏว่าผ่าน 2 ภาพ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอ๊ะ 2 ภาพที่แอปพูฟกับโดน reject เนี่ย มันต่างกันยังไงนะคะ ภาพนี้นะคะเราถ่ายจาก iPhone12pro นะคะ ซึ่งไม่มีการแต่งใดๆนะคะ เป็น Original File นะคะ ซึ่งข้างบนเนี่ยถ่ายที่สิงคโปร์นะคะ ตอนที่เราไปเที่ยวสิงคโปร์เนาะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยถ่ายตอนที่เราไปเที่ยวน้ำตกเอราวัณเนาะที่กาญจนบุรีนะคะ ซึ่งเราก็ส่ง2ภาพนี้ไป ปรากฏว่าภาพ นี้ไม่ผ่านนะคะ ภาพที่เราไปสิงคโปร์เนาะไม่ผ่าน แต่ว่าภาพน้ำตกเอราวัณเนี่ยผ่านนะคะ ซึ่งเราก็ลองซูมดู เอ๊ะ มันก็ noise ใกล้เคียงกันนะ คือน้ำตกเอราวัณก็ไม่ได้ดูชัดมากไปกว่าที่สิงคโปร์เนาะ ตามเขาก็ให้เหตุผลมาเนาะว่า เอ๊ะ ภาพเนี่ยมันมี noise นะคะ คือมันไม่คมชัดอะไรอย่างนี้เนาะ ทีนี้เราก็เลยคิดว่าการที่เราจะส่งภาพนะคะ คือควรจะส่งภาพที่แบบมีขนาดไฟล์ที่ใหญ่นะคะ แล้วก็มีความคมชัดเนาะ ก็ลองซูมดูนะคะ ว่าเออภาพของเราเนี่ยมันคมชัดแค่ไหนก็มีสิทธิ์ที่จะผ่านเนาะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราส่งแต่เวกเตอร์เนาะ แต่ทีเนี้ยเฮ้ยพอลองส่งภาพมันผ่าน เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยเราจะพยายามลองถ่ายรูปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะส่งขายเรื่อยๆเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาถ่ายรูปเราก็ต้องคิดด้วยนะคะ ว่าเอ๊ะคนเนี่ยจะเอาไปใช้อะไร ทำไมเขาต้องซื้อภาพเราไปนะคะ ซึ่ง2อันเนี้ยเราก็ไม่ได้คิดเนาะ เพราะว่าเราอยากลองส่งเฉยๆว่าจะผ่านหรือเปล่า แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะลองส่งอีกเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราคิดว่าการถ่ายภาพก็ง่ายกว่าการทำเวกเตอร์เยอะเนาะ แต่ก็มาดูกันว่าเอ๊ะมันจะขายได้หรือเปล่า เพราะเราก็มีโหลดแค่ในแค่กับเวกเตอร์เนาะ ภาพก็ไม่เคยมีแบบคนมาซื้อ เพราะว่าไม่เคยส่ง โอเค ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตหรือว่าใครมีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้นะคะ เราก็จะแชร์ในเรื่องที่เรารู้เนาะ หรือว่าถ้าเราไม่รู้เดี๋ยวเราจะไปถามผู้รู้แล้วก็มาแชร์ให้ฟังนะคะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะมีประโยชน์แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊าย